สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อ
สวัสดีครับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัยครับ
มื้อนี้เรา อ่า มื้อนี้เราสิไปส่ง
ส
อาหรือว่าน้องก็ได้เนาะ <laughs>
ส่งน้องนะครับที่ บขสนะครับ
แม่น บขส ส่วนเพิ่นผู้ข้านั่งทางหลัง <laughs> นี่
โอ้เห็นเห็นแต่หัว
นี่อยู่ทางหลังนี่เห็นบ่พี่น้อง
เพิ่นวินรถนะครับ
เพิ่นเมารถวินรถ
เพิ่น มักวินรถเพิ่นบ่เข้ามานั่งทางในจักเทื่อ
แม่น เพิ่นว่าถ้าสินั่งรถตอนนี้คันไปไฟเขียวแล้ว คันสิไปนั่งรถอันนี้ไปฮอด บขส ก็วินแล้ว แล้วก็ย้านไปบ่ไหว ไปต่อบ่ไหวว่าซั้นเดะ ก็เลยนั่งทางหลังก่อน นี่เห็นหน้าบ่พี่น้องนี่ เพิ่นอยู่ทางหลังนี่ล่ะ <laughs> เพิ่นวินรถ ส่วนมากเพิ่นมักขี่เครื่องบินมา
ขี่เครื่องบิน ไปไปเวียงจันทน์ก็จะไปจองตั๋วเครื่องบิน
แม่น
มื้อมื้อแลงนี่จะไปนอนกับ
อ้าย
อ้ายนะครับ อยู่เวียงจันทน์
อ้ายเพิ่นอยู่เวียงจันทน์อยู่ทางหลัง
แล้วก็ให้อ้ายไปส่งเดินยนต์เนาะ
แม่น มื้อ มื้ออื่นพู้นแหละเพิ่นจั่งเมือน่ะ
มักขี่เครื่องบินเพราะว่ามันมันจั่งค่อยฮอดเร็วเพิ่นว่า
แต่ว่าเห็นอันนั้นมันก็เลยย้านเนาะ บ่อยากขี่แล้วเครื่องบินเซาอยากขี่แล้ว
<laughs> เครื่องบินก็
<laughs> ถึงบ่ได้ขี่ก็บ่ขี่แล้ว
ดีดีอย่างเสียอย่างคือกันล่ะ
แม่น มันก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่มื้อเนาะ ยามถึงเวลามันก็
แล้วแต่มื้อ แม่น
หลีกเว้นบ่ได้ดอกพี่น้อง
คันมันถึงยามเราเราก็ไปเที่ยวนั้นถ้าบ่ถึงยามเราแม่นเที่ยวเราไปมันก็บ่เป็นหยัง
แม่น ตอนนี้ก็คือฮอดบขสแล้วพี่น้อง
อะถึงบขสแล้ว เอากลับ
บขส
ครับ
อุดรเวียงจันทน์เนาะพี่น้อง
อุดรเวียงจันทน์ติ อันนี้เป็น บขสแห่งที่หนึ่งนะครับ
แม่น
อ่า
บขส นี่บ่แม่นรถ
นี่เด้เวียงจันทน์ที่มีอั่นป้ายอั่นโรงพยาบาลเนี่ย นี่เวียงจันทน์นี่
เออ
เบอร์ศูนย์ศูนย์สองนี่
แม่น ศูนย์ศูนย์สอง บขส เนาะ
อ๋อคันนั้นคือไปจอดนั่นนะ
เวียงจันทน์อุดรธาน
เราคือสิเข้าจอด
ี อืม
ได้บ่น้อ
ให้ ให้เลาลงก่อนก็ได้ ไปซื้อตั๋วก่อน บ่มีหม้องจอด
อ่ะ เดี๋ยวๆๆไปไปที่มุมโค้งก่อน
ไปไปทางหน้าก่อนก็ได้ บ่รู้ว่า
อ่า จะได้ไหม
รถมันเต็มไปหรือว่าบ่เต็มเนาะ ก็คือ
อ๋อ
เที่ยงครึ่ง เที่ยงครึ่งแล้ว เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วก่อนเนาะค่ะ
อ่า
คนหลายแรงพี่น้อง มื้อนี้ คนเยอะมากเลย นี่ ไปส่งเพิ่นเมือบ้านละ หือ นี่ไปซื้ออยู่นี่ก็ได้นี่ เอาอันเครื่องไปนั่นต่อกับนายฮาเลย ไปส่งเพิ่นเมือบ้านละ คนหลายหลายมื้อนี้ หลังปีใหม่มื้อนี้วันที่ห้าคนหลายแรง <laughs> เมื่อกี้โทร ฮะ
ว่าจันซ้ำเนี่ยตั้งที่รถหลัง
เออ เขาอันอันลางเทื่อนี่บ่ตาหมายนะกะเหี่ยหมายตัวบ่แต่ก็มาหากันยัว
ก็ยัวก็ยัวจันซ้ำ
กันยัวจันทำ
เวียงจันทน์น่าจะบวชอีก
mấy mai họ mẹ có tùy nha. Qua mà qua mà chẳng cái mình thôi lọ. Ừ. Nhiều tụi mà cả mà. ไอ้ไปซื้อน้ำเพิ่นว่าย้านเมารถว่าซั่นเดะ <laughs> เห็นคนที่อั่นขี่ขี่รถบ่ได้เนาะขี่รถบ่ค่อยได้ปานใดที่เพิ่นมาเพิ่นก็ขี่แต่อ่ารถไฟเนาะส่วนมากจะขี่แต่รถไฟมื้อนี้คนหลายหลายพี่น้องหลังปีใหม่คนกลับบ้านกลับช่องเนาะอืมคนกลับบ้านกลับช่องอันนี้ก็คือเป็นเอ่อแถวรอบๆส่วนพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ก็คืออั่นบ่มีหม้องจอดรถ <laughs> ให้ให้ลงรถแล้วก็อั่นไปอั่นหม้องอื่นเนาะไปจอดหารถจอดหม้องอื่นน่าจะอยู่ทางหลังพู้นล่ะอืม
เดียวชุด
บ่มีถุงยางซ้ำติบ่มันกินยายามันหยังนะ
บ่ได้มาปุ่นเนี่ยมาก็จะอุ้ยเนี่ย
บ่ซื้ออยู่ไส
ยังไม่ซ่าเนี่ยแหละยังบุรีรัมย์
บ่
แต่ว่าอยากโตเขาเลย
เอออิ
คือเรียกบ่ยอกแฮะเรียกใจเมาอ่ะ
<laughs> ซื้อซื้อไว้ให้แม่ว่าซั้น <laughs> เมาอยู่บ่ขี่จากนี้ไปฮอดเวียงจันทน์ก็เมาฮากอยู่ติ
ใช้ชื่อไปห้องคนนะ
<laughs>
ยาไปใส่เราวันนี้
อืมอืมอืมอันนี้ก็รถเมล์สกลนครอุดรธานีเนาะอันนี้ก็คืออุดรเวียงจันทน์เที่ยวบ่ายโมงเนาะรถจะออกบ่ายโมงอันนี้กินยามายังนะ
ค่ะ
ฮัลโหล เห็นอยู่ อา เห็นอยู่เห็นอยู่ เจ้ามีหม้องจอดรถก็มาก็ได้ เอ้า วางซ้ำบัดนี้ <laughs> จะลงไหนก็อย่าฝันนี่ไผมันฝัน <chuckles>
เอียนะ
เออ
เยี่ยมาอีอีอีไซเดีย
<chuckles> เออเว้าภาษาบัดนี้พ่อใหญ่สัมฤทธิ์เพิ่นโทรมา อาจจะคุยเรื่องภาษาชนเผ่าของเราแหน่เนาะ แม่ย่ามันหยังแก้เมารถบ่
งอกมุนนะ
ฮะ
ยันเดียงอกมุนนะ
บ่
ยาปุ่นเก็บปุ่น
ยังฮอยยังฮอยดวนเกงหิ้วเชีย
เที่ยวของ ไอ้นี่อาร์ตโอเค นี่นายเป็นภาพมูลในตกนะฮะยิบตรงที่เที่ยวมีอีก
มาต่อมีครับ
นี่ต้องนี่ต้องจัดแค่นี่บอกว่าต้องต้องเรียกเขาคนจีน
อ๋อ ได้จ้างรถไปเอาบ่เนี่ย อืม อืม ประมาณบ่ายโมง ตอนนี้สิบสองโมงสามสิบเจ็ดนาที นี่รถมาแล่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆอุดรคำคำตะกร้า อันนี้บ่ที่ว่าคำตะกร้าน่ะ <chuckles> รถเต็มเบิด มาสายใดรถก็เต็ม อันนี้ อุดรธานีคำตากล้า อันนี้ก็เต็มคือกัน กินยาแก้เมารถแล้วบัดนี้ เออ อันนี้เขาเจ้าซื้อ อันหม้อหุงข้าว หม้อกระทะ หม้อน้ำร้อน อิหยังต่างๆเนาะ เพิ่นเอาข้ามไปฝั่งลาว <coughs> อะสิเมือกันเด้อบัดเนี่ย
ดีเนาะ
เออ มันเป็นช่วงบ๊ายบายบ๊ายบาย คนเต็มเบิดพี่น้องหลายแรง อันนี้สกลนคร นครพนม อืม ส่วนพญาสัมฤทธิ์ก็ท่าอยู่นี่เด้ ตอนนี้เราออกจาก บขส. มุ่งหน้าไป อ่า เซ็นทรัลเนาะ เราสิเข้าไปเซ็นในเซ็นทรัลเนาะ บ่รู้ว่าจะมีหม้องจอดรถบ่ รถหลายหลายเบิ่งแหม รถติด รถติดแรง มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ คนแฮ่งหลายมื้อนี้
วันอาทิตย์ช่วงเที่ยง
เออ ช่วงเที่ยงใกล้จะฮอดบ่ายโมงแล้ว อีกสิบหกนาทีก็บ่ายโมงแล้วทุกคน ป๊าโถเบิ่งพู้นๆๆๆๆ รถหลายคัก เมื่อกี้อยู่ บอ ขอ สอก็รถ รถก็หลาย คนก็หลายบัดนี้ หลังปีใหม่เพิ่นก็กลับบ้านกลับช่องเนาะ หลายธรรมดาปกติ ปกติมันก็บ่ค่อยหลายบัดนี้ บอ ขอ สอแต่มื้อนี้พิเศษเลย <laughs> เบิ่งรถ รถเก๋งคันนี้มันคืออัน อันนั้นเนาะ มันสิเลี้ยวกลับบ่ มาจี้จี้แย่แย่แย่เข้ามาเลยเมื่อกี้
เขาบ่อยากจอด
อืม
ถ้าเบิ่งรถรถหลายนะครับ
เออ อืม รถหลาย
ปัญหาก็คือหาหม้องจอดก็คงจะยากนะครับ
<chuckles>
ในอ่า
แม่น
ช่วงเวลานี้
แม่น มีรถแท็กซี่พร้อม
แล่นขึ้นตึกก็สิไปจอดต่อดากกันจั่งซี้ล่ะ
<chuckles> คันรถหลายเราก็บ่
สรุปแล้วบ่เข้านะครับ
บ่บ่เข้าแม่น
ผมบ่เข้าดอก
มัน
เขาเจ้าพากันไปไสน้อนี่เนาะ
หนหวย อันนี้ก็รถตู้อันนี้น่ะ
หือ
เป็นหม้องที่ซื้อรถตู้นี่
สิไปรถตู้บ่ อา
รถหลายเราบ่เข้าดอกวันอาทิตย์มันเป็นมื้อวุ่นวายโพด
พู้นน่ะ เบิ่งเบิ่งอ่ารถรถรถขึ้นตึกเนี่ยต่อดากกันเป็นแถว
เบิ่งอันนี้ดู นี่ มีแต่ข้อยสิเมารถหั้นแหล้วอันนี้น่ะ
อันตรายนะครับ
แม่น
อันตรายขาขึ้น
แม่น เรามื้อหน้าเราจั่งค่อยอันนั้นเอา
ลงไปเบิ่งใต้ดินบ่
<laughs> ใต้ดินก็บ่เหลือ
ก็ก็ไปเบิ่งลองเบิ่งก็ได้
ลองเบิ่งก็ได้
เพราะว่า
ถ้ามีหม้องจอดก็จอด ถ้าบ่มีหม้องจอดมันมีหม้องที่ได้เสียเงินเดะ
หม้องเสียเงินก็เราบ่อยู่โดน ก็เก้าสิบนาที
หม้องเสียเงินเดะ
เก้าสิบนาที
อืม พิเศษวันนี้คนเยอะ
จอดได้เก้าสิบนาทีนะคะ
เออมันมีเป็นแบบ อ่า อิหยังเขาเปิดร้านหยัง อาหารบ่
ก็ไม่ไม่รู้
อืม
คนก็แล่นลงไปลืมๆคือกันนะครับใต้ดินก็สิลองลงไปเบิ่งก่อน
ลงไปคือกัน ลืมลำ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  อืม อืม
ชั้นใต้ดิน ถ้าบ่มีก็กลับ
เออ สิไปหาอันซื้อ อ่า ฟิล์มกันแตก
ฟิล์ม ฟิล์มกันแตก ฟิล์ม อ่า ฟิล์มโทรศัพท์
ฟิล์มติด ฟิล์มติดโทรศัพท์ อยู่ฝั่งลาวบ่มีพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นอัน Samsung เนาะ
Samsung อยู่ฝั่งลาวส่วน
Samsung อยู่ฝั่งลาวส่วนมากเพิ่นบ่ใช้
เขาเจ้าบ่บ่นิยม
บ่แม่นว่าบ่นิยม เพิ่นอ่า
มันแพงนี่
มันแพง เขาซื้อใช้บ่ได้ก็เลยบ่
มันแพง มันแพงก็เลยบ่
บ่นิยมเลยแม่น
ส่วนมากเขาเจ้าบ่ซื้อไปขาย
แม่น ก่อนเราสิซื้อไปขายบ่รู้ว่าเรามันสิได้ขายบ่ มันสิ อ่า
อาคนมัน
มัน ทุนของเราหั้นแหละ มันอยู่หั้นน่ะ
ไปไปนอนทุน
นอนทุนของเราหั้นล่ะ
สรุปแล้วเขาเจ้าก็เลยบ่ซื้อไปใช้
แม่น ถามร้านใดก็บ่มี
บ่ซื้อไปขาย
บ่มีเนาะ
Samsung ไม่ใช้นะครับ แต่ว่า iPhone มี
iPhone มี
แต่ว่าเป็น iPhone <chuckles>
แต่เป็น Samsung เพิ่นบ่ใช้
อ่า มีส่วนมากเขาเจ้านิยมใช้ Oppo เนาะ
Oppo ใช้รุ่นธรรมดา บ่รู้ว่าสิมีหม้องจอดบ่ ถ้าบ่มีหม้องจอดเราก็ อ่า กลับ
บ่มีหม้องจอดก็ออกไปนะครับ
แม่น
ไปแล่นจักรอบหนึ่งก่อน
แม่น อ่า ก็จั่งซี้ล่ะ แล่นต่อดากตุลุยตุลุยตุลุยไปเนาะ มืดแหน่พี่น้อง เราอยู่ใต้ดินมันจะมืดมืดแหน่เนาะทุกคน
อยู่ใต้ดินจะมืดนิดหน่อย
รู้สึกถ้ามินตารู้สึกว่ามันเข้ามาในห้องใต้ดินมันคือว่าหายใจมันเป็น
นี่แหละครับคือเป็น
คนละแบบ <chuckles>
หม่องที่พ่อใหญ่สัมฤทธิ์มาทำงานอยู่ที่นี่ ห้าปี
อืม
ในตำแหน่งรปภนะครับ
เออ
มาโบกรถอยู่นำใต้ดินแล้วมาโบกรถมาอยู่รถนำเขาเจ้าอยู่นี่ล่ะ ตรงนี้แหละจุดนี้แหละนะครับ
อา เออ
ห้างนี้แหละ
อืม
ห้าปีนะครับ ผมอ่าอยู่อ่าสองปีนะครับ
อืม
สองปีแล้วก็ได้ขึ้นเป็นหัวหน้าอยู่สามปีนะครับ
อา
เป็นหัวหน้าชุดสามปี เป็นพนักงานรปภอยู่
อืม
สองปี
ทางหน้านี่เพิ่นจะน่าหาหม้องเข้า มันก็เลยเฮ็ดให้เราติดอยู่นี่
แม่น ก็เห็นเขาเจ้าที่ถอยออกก็จอดท่าเขาเลย
แม่น
จอดท่าเขา จอดท่าเขาแล้วก็เลยทำให้อ่าคันที่ตามหลังมาเนี่ย
ก็ได้จอดด้วย
ก็จอดนำ
แม่น เพิ่นก็โชคดีได้จอดแล้ว
อืม
<chuckles>
ของเราก็สิตรงเข้าไปจอดข้างในพู้นล่ะ
อืม <clears throat> คนน่าจะหลายอยู่ในห้าง
เพราะว่าตรงนั้นถ้าไม่มีที่จอดเขาจะปิดไปเลย
อืม อืม
ส่วนมากแถวนี้มันเป็นอ่าที่จอด วี ไอ พี
เออ
วี ไอ พี หรือว่าที่ของโรงแรม
อืม นี่ทางหน้า เลี้ยวบ่
เข้าไปโลด
เข้าไปโลดบ่
แม่น บ่ได้เสียเงินดอก เราก็เบิ่งที่ว่า เออ มันไม่ถึง มันไม่ถึงชั่วโมงครึ่ง เราก็ไม่ได้เสีย
อืม
เราก็เบิ่งนาฬิกาดีๆ
เอ้า อันนี้เราก็ได้เข้ามาทางใน <chuckles> จอดเรียบร้อยแล้ว
อ่ะ จอดเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า
เออ
<chuckles> ที่จอดรถมึงไงครับ
กว้างหลาย
โล่งๆนะครับ
โล่งเลยทางในนี่
โล่งมากนะครับ โล่ง
แม่น แต่ว่าเพิ่นให้
ที่เดี๋ยว
เพิ่นให้เก้าสิบนาที
ตรงนี้จะ อ่าให้จอดฟรีอยู่ เก้าสิบ นาทีนะครับ
แม่น
อ่า
ให้เก้าสิบนาที
หลังจากเก้าสิบนาทีจะได้เสีย
เสียเงิน
ห้าสิบ บาทนะครับชั่วโมงละ
แม่น
ห้าสิบ บาท
แม่น
หนึ่งนาทีก็เสียนะครับ
แม่น
ที่จอดรถตรงนี้ของอ๋อเดี๋ยวผมกดเงินรถโอเค
อ่า
ไป ก็คงจะเอาปิดคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม
ปิดคลิปเอาไว้ส่ำนี้
ตอนนี้เราก็มาถึงทางขึ้นใต้ดินแล้วล่ะถึงทางขึ้นประตูบันไดเลื่อน
แค่นั้น อ่า อ่ะสำหรับคลิปนี้ หลังจากที่เราไปส่งอันน้องเนาะไปส่งสาวลาวเนาะเมือบ้านกลับบ้านเนาะกลับบ้านกลับช่อง
ครับ
แต่ว่าเพิ่นข้ามไปแล้วก็เพิ่นก็ไปนอนอยู่บ้านอ้ายเนาะอยู่เวียงจันทน์เนาะหลังจากที่ไปฮอดอันเวียงจันทน์แล้วแล้วก็เพิ่นก็ได้อ่าจ้างรถไปอีก เพราะว่าอ้ายเพิ่นบ่อั่น
บ่ได้มารับ
บ่ได้ไปรับเพิ่นมีเวียก
อ่า อ๋อ
เพิ่นไปเวียก
อ่าก็จ้างไปเอาเหมาไปเอา
อืม จ้างไปเอาเหมาไปเอา
ทุกอย่างการเดินทางมีอ่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดแหละ
แม่น แม่นเอามื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน
ครับ
นะ มื้อนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ เจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่สบายดี
สวัสดีครับ